มาที่กระบวนการปราบปรามยาเสพติดนะครับแม่ทัพภาคที่สี่แถลงข่าวจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรกองพลทหารราบที่ หนึ่งห้า ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นำกำลังสามฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายฝ่ายปกครองแถลงผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับสามารถจับกุมผู้กระทำผิดคดียาเสพติดจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสาม คดี ผู้ต้องหาจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ ราย ตรวจยึดของกลางยาบ้าจำนวน สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เม็ด ไอซ์ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด กิโลกรัม เฮโรอีน หนึ่งร้อยสิบ กรัม ส่วนการตรวจสอบทรัพย์สินคดียาเสพติดของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้า จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คดี มูลค่ากว่า สามสิบแปด ล้านบาทครับ
ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับชุมชนผ่านโครงการบำบัดฟื้นฟู ปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ราย ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เน้นการสร้างชุมชนปลอดภัย ป้องกันคนในชุมชนตกเป็นเหยื่อของยาเสพติด โดยมีสภาประชาธิปไตยตำบลเป็นผู้พิจารณากลั่นกรองผู้ป่วยที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเข้ารับการบำบัดรักษาจำนวน สองร้อยสิบสี่ รายพลตำรวจตรีปราบพานมีมงคล รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ากล่าวว่าผลการแก้ปัญหายาเสพติดในห้วงที่ผ่านมารับผิดชอบ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ มีการจับกุมไปแล้วกว่า สองหมื่นหกพัน คดี ของกลางตั้งแต่ห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยึดทรัพย์ไปแล้ว สามร้อย กว่าล้านบาท โดยเส้นทางส่วนใหญ่จะลำเลียงไปยังประเทศที่สาม เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันสกัดกั้นไว้ได้นะคะ ขณะที่สอบต.ในฐานะหน่วยงานหลักด้านการพัฒนา ได้นำกลุ่มเป้าหมายผู้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติดเข้ารับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเพิ่มศักยภาพการประกอบอาชีพตามความต้องการ เพื่อให้สามารถเลี้ยงชีพและพึ่งพาตนเองได้ โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ผ่านการฝึกอาชีพแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คน ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งเป้าไว้ หนึ่งร้อยสามสิบ คน ดำเนินการไปแล้ว เก้าสิบ คน เพื่อสร้างโอกาสให้กับกลุ่มผู้ตกเป็นทาสยาเสพติด ให้สามารถกลับเข้ามาดูแลครอบครัว อยู่ร่วมกับสังคมต่อไปได้
ส่วนการจับกุมผู้หลบหนีไปต่างประเทศได้ประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน จับกุมผู้หลบหนีได้หลายรายนะครับ ของกลางที่ได้จากการจับกุมทั้งหมดจะเก็บไว้ที่องค์การอาหารและยา เมื่อคดีสิ้นสุดจะนำไปทำลาย ส่วนทรัพย์สินที่ยึดมาได้จะเป็นทุนป้องกันและปราบปรามยา ยาเสพติด ทั้งการบำบัดรักษาและเป็นรางวัลให้กับผู้แจ้งเหตุ นอกจากนี้ครับยังได้ร่วมกับสถานศึกษาให้ความรู้แก่กลุ่มนักเรียนนักศึกษา เพื่อลดปัญหาผู้เสพหน้าใหม่ และร่วมกับกองกำลังชรบมาช่วยหนุนเสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่และสาธารณสุข โรงพยาบาลธัญรักษ์บำบัดผู้คลุ้มคลั่งจากยาเสพติด พร้อมจะตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคมในทุกอำเภอนะครับ ทางนี้ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสยาเสพติดมาได้ที่สายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง หรือสายตรงแม่ทัพภาคที่สี่ หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า เก้า หรือหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ครับ